กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมช่อง TeeTo Story เหมือนเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็มาจากอัปเดตรถของเราเนาะทั้งสองคันว่า เราแต่งอะไรไปบ้างทำอะไรไปบ้างนะครับผมว่า มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังทีละจุดทีละจุดกันเลย โอเค เริ่มจากที่เราออกรถมาเลย ตั้งแต่เราสองคนออกรถมาเลยนี่ครับ เราจะถอดตัวไอ้บางคนหลังเนาะไอ้เป็นถอดออกเลยนะครับผม โอเค รถผมก็จะถอดออกตัวนี้เป็นอันแรกๆเลยถอดอันนี้เสร็จแล้วก็อันที่สองก็จะมีตัวนี้ ใส่ตาแมวไฟเลี้ยวตาแมวตัวนี้ครับผม ตัวนี้เราก็ใส่กันเองเนาะถ้าใครติดตามคลิปเราก็จะใส่กันเอง ทั้งสองคัน แล้วอันที่สามที่เราเปลี่ยน อะไรวะจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> อันที่สามที่เราเปลี่ยน
นะ
ก็มี ไอ้กันรอยถัง
เป็นร้อยลัง
ตัวนี้ถ้าคนติดตามก็35 บาทประมาณนี้ครับผม แล้วก็มี อันต่อมาเลยก็จะมีตัวนี้ครับหลักๆเลย ตัวนี้ครับเป็นท่อ ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะอธิบายท่อตัวนี้ให้ฟัง ท่อตัวเนี้ย เราก็ยังไม่มีงบหรอกเพราะว่าช่วงนี้เราก็มี <laughs> เอาเงินดาวน์รถอะไรไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีมาสปอนเซอร์ให้เรานะครับเป็นปลายท่อแล้วก็เราก็มีเงินตัวนี้เป็นงบไปทำคอท่อ600 บาท เราก็ได้เป็น ทั้งหมดท่อเนี้ยเราก็หมดเสียตังค์ไป600 บาทได้ท่อตัวนี้มานะครับ จากท่อเสร็จแล้วก็ ก็จะมีตัวนี้ครับชิวหน้าเลยล่าสุดเลยคือชิวหน้า ตัวนี้ก็ได้มาในราคาเท่าไหร่นะ 900 บาทฝั่งในกลุ่มนะครับผมตัวนี้
900 สปูน
แล้วก็มีตัวนี้ด้วย มีสปูนยกรถนี่ครับผม นี่มีสปูนยกรถตัวนี้เป็นของคาวายนะ240 บาทสั่งในลาซาด้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ที่ แล้วก็จะมีอะไรไหนอีกอะ ประมาณนี้ครับผมแล้วเรามาดูคันดำกันว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเดี๋ยวเรามาเจอเจ้าของคันดำกันเลยดีกว่าโอเคครับผมนะ
สวัสดีครับ
อ่ะ
ช่อง M Channel นะครับ
M Channel
ขอ collab กับช่อง TeeTo Story
โอเคยังไงคนก็ไปติดตามได้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างช่อง
ครับ
M Channel นะครับผม
ของผมกับตีโต้ก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันใช่ไหม
ว่าแต่ง ในคล้ายๆกัน เพราะว่ามันแต่งพร้อมกัน
โอเคทำอะไรทำพร้อมกันเนาะ
เพราะว่าของเราจะใช่ครับ
ถ้าคนที่ติดตามอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับคนที่ติดตามอยู่แล้ว เราก็มี เนี่ยครับ งานช่อก็
โทษตรงนี้
เป็นของผู้ใหญ่เป็นของผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
อธิบายหน่อย
ของผมทำ400 บาทนะครับ ไปได้มาฟรีเนาะแต่บริจาคมาเนาะ แล้วก็สปูนนะครับ
ปูนเนาะ
สปูนเหมือนกันครับ สั่งในเพจเดียวกัน เพราะว่า เห็นตีโต้สั่งมันสวยก็เลยสั่งบ้างเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
ผมทำอะไรก็ทำเหมือนกันแหละครับ
เฮ้ย <laughs> ใช่ไหม
ใช่ใช่
จะทำอะไรก็ทำนะครับเพราะว่าไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง
ทำอะไรไม่เคย แรกๆก็ถอดท้ายเนาะ
ใช่ครับถอด
ไอที่ถอดท้ายอ่ะไอ M Channel ถอดเองเลยใช่ไหมถอดก่อนแล้วก็มาถอดให้ผม
ถอดเองครับ ครับผมถอดเอง
ถ้าคนที่ติดตามช่อง M Channel อยู่ก็จะไปถอดท้ายผมเป็นคนที่ถอดท้ายให้ผมเองนะครับ
ถอดรับยากลำบาก
ถอดมะม่วง
นะครับเพราะว่าถอดแรกๆ แล้วก็มาเปลี่ยนชิว
เป็นชิว
ครับผม แต่ที่เพิ่มมาหน่อย เพิ่มกดตีโต้มาหน่อยก็คือ ตาแดง
นี่ครับตาแดงนี่ผมเป็นคนติดให้นะ
ใช่ครับคือ
ตาแดงตลอด
อันนี้มันจะสีม่วงนะ แต่ว่าสีม่วงมันหลุดไปแล้วเลย
ใช่ถ้าคนติดตามคลิปผมอยู่ก็จะเห็นว่าผมติดฟิล์มคันนี้นะครับ
ครับแล้วนี่สีม่วงแต่ว่ามันถอดออกไปแล้ว มันหลุดออกไปแล้ว
มันหลุดตอนล้างรถเนาะ
ใช่ครับตอนล้างรถแต่ตัวนี้มันอยู่ก็ปล่อยให้มันอยู่ มันก็เป็นสไตล์ของมันไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันหลุดก็หลุดช่างมัน เพราะว่าเราติด ได้แค่นี้ ติดได้แค่นี้ ติดมันอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ออกมันก็หลุดไปนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับเพราะแต่งคล้ายๆกันครับ
อันนี้ก็การลอยเหมือนกัน
กันรอยเหมือนกันครับกันรอยผมจะแพงกว่าหน่อยเพราะว่าผมสั่ง
ไทย
ใช่ครับสั่งไปมัน150 บาทด้วยเลย ครับ ผมสั่งไปก่อนนะ
แต่ที่ไม่เหมือนกันตัวนี้เนาะนี่
<laughs> ตอนนี้ผมแต่งแต่ คุณแม่แต่งให้
คุณแม่แต่งให้เจิมให้นะครับ
เติมให้ครับ
โอเคแล้วเราอธิบายหน่อยตรงนี้เราอยู่ที่ไหนครับนี่แสงจะหมดแล้วนะ
ตอนนี้
มืดแล้ว
เราอยู่ที่ฝายน้ำล้นครับ เป็นฝายพญานายฝายที่อยู่อำเภอบึงบูรแถวบ้านตัวเอง
ที่เราอยู่เนาะ
ครับ ฝายตรงนี้ก็จะมองเห็น โบสถ์อยู่ด้านหลังฝาย ก็จะ ตรงนี้ปลาชุกชุมถ้าใครอยากมาตกปลาหรืออะไรเงี้ยก็มาได้นะครับถ้าแฟนเพจ ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ตกปลา
ได้มาที่นี่ได้มันเงียบ
ใช่ครับเนี่ยมีปลาใหญ่ๆเยอะนะครับ เราก็มารีวิวสถานที่ที่มันเงียบๆสักหน่อย นะครับ เพื่อจะได้เห็นบรรยากาศแถวบ้านเราด้วยก็มีน้ำมีแม่น้ำมีวัด นะครับ
ยังไงคนที่เราจะทำอะไรเพิ่มยังไงก็ติดตามเราไว้เนาะ
ใช่ครับ
กดติดตามไว้แล้วทำอะไรเราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ
ครับ
ใช่ไหมมีอะไรอัปเดตเรื่อยๆแต่ตัวนี้ แล้วเราจะมีอะไรคลิปต่อไปให้ จะมาอธิบายให้ฟังเนาะการใช้งานเนาะ
การใช้งาน
โอเคเดี๋ยวเราติดตามคลิปต่อไปนะครับยังไงก็ฝากให้ทุกคนที่เข้ามาในชมคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับชอบก็กดไลค์ให้ด้วยครับผมโอเคถ้าใช่ก็กดแชร์ไปอีกนะครับผม
ครับ ครับ
โอเควันนี้ผมกับเอ็มจะลาไปเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าค่ำแล้วนะครับผมแล้วเราจะไป ออกทริปกันอีกด้วยใช่ไหม <laughs> ไปขี่รถเล่น
ครับเดี๋ยวไปที่ไหนเดี๋ยวเอามาบอกแล้วกัน
แล้วเอามาบอกแล้วกัน
ครับ
โอเคครับสวัสดี
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผมติดตามด้วยนะครับช่อง M Channel ครับสวัสดีครับ <laughs>